โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม SPK888 หรือว่าไอ้ลูกป้านะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกมเส้นทาง Mahjong Ways ภาคที่1นะครับ วันก่อนหรือเมื่อวานนี้นะผมจัดภาคที่2ไปแล้วแต่วันนี้ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นภาคแรกกันดูบ้างนะครับมางบ 17,000 จัดให้พี่ชาย bet 400 ไปเลย bet วัดใจครับ ถือว่า bet วัดใจนะจริงๆต้องทุนมาสัก 30,000 40,000 นะครับถึงจะ bet 400 นะครับแต่นี่ก็ มาวัดใจเลย ภาคแรก ก่อนนี้ยังชอบภาคแรกเนี่ย แตกดีเหลือเกินนะครับแต่ช่วงหลังๆมาโดนมันแดกบ่อยเกินก็เลยย้ายใจไปภาค2 <laughs> แต่ว่า ขอหวนคืนสู่สังเวียนภาคแรกหน่อยละกันนะท่านผู้ชมนะ ใครนะครับที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กันไว้ด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะใครที่จำผมได้นะอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ
东园一点红。东园一点红。
วันนี้จะรอดหรือร่วงมาดูกันนะครับ นี่ขาดทุนอยู่ตอนนี้ เชื่อป่ะถ้าปั่นเทอร์โบนี่ผมว่าผมใกล้หมดแล้วนะเนี่ย นาทีเดียวแบบหมดดากอะ ไปเรื่อยๆมาจงเวไอ้ลูกป๋าอย่างนั้นแหละสแคตหล่นมา ขออีกตัวนึงเพื่อนหล่นมาดิ โอ้โหเพื่อน ก็ลองแล้วนะ อย่างเกลือเลยว่ะท่านผู้ชม ว้าวรัวๆภาคแรก <laughs> ตามสเต็ป โอ้โหนึกว่าจะแตกโอ้โห scatter แล้ว scatter ตัวนั้นทำไมมันโผล่ริมๆหัวริมๆเหมือนกันวะนะมันลงมาทำไมวะ โอ้โคตรเซ็งเลยเป็นแบบเนี้ย ถ้ามันอยู่ข้างบนจะไม่ว่าอะไรเลยนะท่านผู้ชมอันนี้มันทำหัวริมๆอยู่ข้างล่างสุด ไม่มีประโยชน์นะครับ มันทำให้เราช้ำใจเล่นเฉยๆแหละ ค่าย PG มันกวนตีน มันยั่วโมโหเรานะครับ
东园一点红。
6,000 สุดท้ายยังไงพี่ชาย โอเค โอเค very good จัดมาดิครับ จัดมาดิครับ จัดมาอีกสอง ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้น เอาอีกดิเพื่อน เอาอีกดิ เอาอีกดิ สวยงามดิ สวยงามดิ สวยงามก็เฮียแล้ว ตอนนี้จะหมดอยู่แล้วเนี่ยเหลือ 3,000 ครับท่านผู้ชม 3,000 สุดท้าย 2,000 สุดท้าย เอาดิ มาหมดก็หมดวะ วัดสุดเหมือนกันละวะ ใจแรกใจเลยเพื่อน หมดก็หมด หมดก็เติมใหม่แค่นั้นแหละ โอ้ย โอ้โห เหลือ1,200แล้วว่า 800 400 สุดท้าย อุ๊ย ปาฏิหาริย์มีจริงหรือเปล่า ถ้าปาฏิหาริย์มีจริง ขอให้ฟรีเข้านะเพื่อน เข้าเฉยทุกท่านเหลือ400เหลือ400ว่าท่านผู้ชม เอาว่า comeback วะเนี่ยไม้เนี่ย comeback เปล่าพี่ชายเอาดิ โอ้ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กันด้วยนะ คนละ1ติดตามกันด้วยนะ กดติดตามกันด้วยนะท่านผู้ชม เฮ้ยคลิปนี้ไม่เอาเรื่อง เฮ้ยหมานจัด อุ๊ย ดอกนี้บุมบัมซัมเบคูณ10 17,000ครับ รู้เรื่องกระเบื้องแตก comeback is real นี่แหละก็เรียกว่า comeback ของจริง400สุดท้าย 19,000โอ้เหลือจึง7หมุนครับยาวๆวันนี้ยาวไกลน้องเอ้ยโดนกูแน่มึงโดนกูแน่ เอาดีเอาดีไหลๆดิพี่ชาย คอมโบไม่ไหลวะ แต่แค่นี้ก็ comeback สะใจแล้วนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยนึกว่าจะหมดซะละเป็นไงวัดใจ วัดสุดของจริงอุ๊ย กินฟรีปะ ผมบอกเลยได้วาย2ตัวอย่างเงี้ยกับตัวแดงเต็มเต็ม บึ๊บ 9,000รู้เหลืองรู้เหลือง scatter หล่นนี้พี่ชายฟรีในฟรีจัดมา อุ้ยวาย2ตัวอีกแล้ว เต็มตีนครับเต็มตีนครับดอกนี้คูณ10 5,200นะครับโอ้ยยังมีไหลต่อแล้วมึง โอ้จาก400ขึ้นมา40,000เอาดิ มีใครให้สุดกว่านี้ไหมท่านผู้ชมมีใครให้สุดกว่านี้ปะ โอ้ my god เหลือ400ขึ้นมา40,000เหลือจะเชื่อครับท่านผู้ชมเหลือจะเชื่อ โอ้ my god
二条。
โอ้โห ฟินเลยช็อตนะฟินเลยครับท่านผู้ชม โคตรฟินล่ะ ผมหนีดิเพื่อน โอ้ผมว่าผมพอดีกว่าท่านผู้ชม ไปต่อน่าจะโดนดูดคืนแล้ว ดูทรงนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห เหลือจาก400นะครับ comeback ขึ้นมาได้ก็ โคตรดวง
点吧，我等的花都谢了。
บอกเลย มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมโอ้ผมฝากกดติดตามคนละหนึ่งติดตามด้วยนะถ้าชอบคลิปนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมหรืออยากเข้ากลุ่มตามดูสปินดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้า ไปแล้ว เจอกันครับผมวัยรุ่นบ๊ายบาย